สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เราจะมาทำคลิปนะคะ บ่ายนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องด้วยการกดดูโฆษณานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยใครอยากรู้เรื่องราวส่วนตัวหรืออยากจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะทักจองคิวทาง LINE ID นะคะ หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ จะมีแบบแชทแบบคอลแบบแรนดอม แรนดอมก็จะเหมือนคลิปนะคะที่เราทำทุกวันเนาะแต่เป็นส่วนตัวคุณสามารถคิดหัวข้อได้เลยนะคะ ว่าอยากทำหัวข้อไหน หัวข้อละ 99 บาท หรือใครนะคะอยากได้คอนะคะ จองคิวได้เช่นกันตอนนี้นะคะ ก็จะมีคอแบบ เร่งด่วนเนาะ10 นาทีแบบสั้นๆ ไม่คุยนานสำหรับคนที่แบบอยากรู้เฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ ก็ 10 นาที 130 บาทนะคะ ก็จองคิวได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเรามันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ที่ผ่านมามันมีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความเสียใจมามากพอแล้ว ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด เพราะเรามีความที่แตกต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาระยะทางนิสัย หรือเรื่องอายุก็ตาม มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหา และเธอเองก็เป็นคนที่เด็ดขาดพอสมควร เมื่อเธอเด็ดขาดแล้วเนี่ยการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไปต่อมันก็เลยยาก เพราะเธอเองอยากได้ความรักที่มันสมบูรณ์แบบอยากได้ความรักที่เป็นคนรักจริงๆ ซึ่งความคิดทัศนคติเราอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนั้น มันก็เลยทำให้เธอตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ ปล่อยใจไปกับความเป็นแบบธรรมชาติ ปล่อยใจไปกับการแบบชิลๆไม่อยากบังคับ ไม่อยากฝืนใจ ไม่อยากทำอะไรที่มันเป็นการซีเรียสหรือเครียดอีกแล้ว ตอนนี้เธอกำลังหาเส้นทางชีวิตใหม่ เธอกำลังหาจุดโฟกัสในชีวิต ซึ่งเวลาเธอตัดสินใจอะไรแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรที่เด็ดขาดมากๆเลยนะ ซึ่งฉันก็เลยรู้สึกว่ากลัว กลัวในที่นี้คือกลัวเธอไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น กลัวว่าเธอจะใช้ความเจ็บปวดนี้เป็นแรงผลักดันจนไม่เหลือโอกาสให้ฉันได้แก้ตัวหรือแก้ไขเรื่องราวของเราอีก แม้ว่าฉันจะรู้นะว่าเรามีความแตกต่างกันเยอะ แต่ฉันก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากให้เราปรับตัวแล้วอยากให้เราไปด้วยกันได้ ความใจร้อนความเด็ดขาดของเธอในวันนี้ฉันอยากให้ ว่าฉันก็หวังว่าสักวันหนึ่งอะเธออาจจะใจเย็นลงแล้วรับฟังฉันบ้างหรือยังให้โอกาสฉันอยู่เพราะฉันเองก็ยังไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์ไปไหนฉันเองก็รู้ว่าเธออาจจะเสียใจซึ่งฉันก็ต้องขอโทษในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาหรือมันอาจจะมีอะไรที่เธอรู้สึกไม่ประทับใจนักในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้ามีโอกาสฉันอยากให้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นแบบไม่ต้องคิดอะไรอะ เริ่มต้นกันใหม่จริงๆแบบปล่อยวางเรื่องอดีตไปแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวกันใหม่ฉันเองก็จะปรับเปลี่ยนนิสัยของฉันที่มันเป็นข้อเสียถ้าเธอให้โอกาสนะซึ่งฉันก็รอ คำตอบจากเธออยู่นี่คือข้อความนะคะที่เขาฝากบอกคุณตอนบ่าย เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีกรกฎนะคะธาตุแล้วก็ราศีธนูนะตัวอักษรนะคะจะมีหอหีบ มีพอพาน มีตัว Q นะคะแล้วก็มี for fun นะคะ อ่ะขออีกแล้วกัน แล้วก็มีนะคะนอเนน มีตัว N หรือมีตัว Z นะคะแล้วก็มีต่อเต่าค่ะ วันพุธวันพฤหัสวันเสาร์วันอังคารวันจันทร์นะคะแล้วก็วันศุกร์ประมาณนี้ค่ะส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงทางไลน์ ID หรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ